นี่ก่อไฟย่างอะไรนะ นี่ก่อไฟ
ปิ้งไก่เข้าป่าปิ้งไก่ หอมมากเลย
อืม อร่อยว่ะ
รสชาติที่เราต้องการครับผม ไม่น่าเชื่อ
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
อืม
ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ครับผม
อืม
น่าโดนมากเลย
ห้าดาวกับห้าดาววะ
อืม
กูเลือกกินห้าดาวดีกว่า หยอกหยอก
โหเสียหมด
อ๋ออันนี้ถ่ายมาแล้วค่ะ
ไข่มาหมดเลย
น้องชมพู่ว่าน้องชมพู่เดี๋ยวมันมองห้าลุงว่าน้องชมพู่มันมองห้า
น้องชมพู่ สวัสดีครับพบกับ yokbavit นะครับวันนี้เรามา พักผ่อนที่ห้วยตึงเฒ่าครับเชียงใหม่ เรานัดกับเพื่อนไว้สองคน เราจะมาทำเมนูอะไรนั้นติดตามรับชม
เย็นอ่ะ
โอ้ โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี yokbavit สวัสดี Kitchen Tong
สวัสดีครับ Kitchen Tong ครับ
วันนี้มา
วันนี้มานอกสถานที่กันครับผม ที่เดิมแต่บรรยากาศใหม่ครับ
เย็นดีนะ
วันนี้อยู่ใน สวนแห่งป่าไม้ครับผมร่มรื่นมากเลยครับ
นี่
เดี๋ยวไปติดตามรับชมคลิปของเรานะครับว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกัน
วันนี้เรามาอยู่ในกลางดงพงไพรครับ ห้วยตึงเฒ่าเชียงใหม่ ในวันนี้ น้าก็ชวนมา น้า Kitchen Tong ชวนมา ปิคนิคในสวนห้วยตึงเฒ่า ไม่รู้ทำเมนูอะไรไม่รู้ก็เก๊กก็เก๊กอะ
ซีซั่นสองครับวันนี้
ห้วยตึงเฒ่า
เราเข้าป่ามา ย่างไก่ครับวันนี้ มาตามหาย่างไก่ครับ
ไก่ ย่างไก่อังกอร์
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปตามดูที่ช่อง Kitchen Tong เนาะ
นี่ก็ดื่มน้ำลำไยรอแล้วกัน
นี่เรามาปิ้งไก่อังกอร์ครับ สามเกลอ ช่วย เพื่อความ
เป็นพ่อครัวที่ทำอาหารอร่อยมากเลยนะเนี่ย
โอ้ชูรสเยอะช่องนี้ใส่ชูรสเยอะ
รสสองห้าบาทเหรอ
ซองละสิบบาทสองซอง
<laughs>
กินเนี่ยผมผมร่วงหมดอ่ะ
ไม่เชื่อเปิด
เจ๊เปิดหมวกดูสิ มาละ
เปิดหมวกตะวะเนาะ
กดซับยางกดซับยาง ไปกดซับกันก่อน น้ำปลาชั้นดีมียัง
มีแล้ว
ฉันดี
น้ำปลาต้องชั้นดีนะ
แสดงว่าดูบ่อย
อ้าวเรา
น้ำปลาฉัน
ไม่ได้
แฟนพันธุ์แท้
เราเราจะไม่ใช้น้ำปลาชั้นดีไม่ได้นะเราต้องใช้น้ำปลาชั้นดีอ่ะเพราะว่างั้นมันจะไม่อร่อย
เออ
เอาหวานนิดนึงไก่เนี่ย
ใครใครล้างกันเวลาเก็บ เสร็จแล้วอ่ะหญิงฮะเราก็จุ๊บไปจิ๊กเดียวเจอถ้วยเล็กถ้วยน้อยนะ
อืม
บางทีก็ครู
บางครั้ง
ใครกินเยอะสุดสอง
หญิง
เหรอ
มาไม่ได้
มีถ้วยอะเนี่ย
ยังไม่ถ่ายเลยถ่ายไปเกือบชั่วโมงแล้ว
ถ้วยนี่มีหลายหลายคอลเลกชันนะยก
อ่า นี่ตอนนี้กำลังเตรียมครัวอยู่
เอาตรง
อ้าว
แต่ขนแมวอ่ะ
อ้าวแล้วไม่ได้เอาแมวมาเหรอ
น้องน้องนอนอยู่
นั่นนั่นนั่นน้องนอนอยู่
<laughs> มารอกินครัว
ก็เหมามาตัวอ่ะ
Kitchen Tong นี่
นี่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 คนนั้นก็รออยู่ตอนนั้นรออยู่เกามาฮายีน่ารออยู่ บอกช้าจัง
เอามาตัวอ่ะเดี๋ยวเอาน้องส้มมาตัว
ไอ้แน่บอกว่าช้าจัง
ช้าจัง ยังคงวุ่นวายอยู่กับ เตรียมครัวอยู่ครับ
ขอให้ต้องจะจะโซโล่ลูกมาเลยเนาะที่เราแนะนำต้องลูกมาเลยเนาะเพราะบ่ต้องเคลียร์ตรงบนเท่านั้นนะ
ใจเย็น ครับผม
เอ้เมนูอะไรนะ
มาเคลียร์แล้ว
เออเมนูอะไรนะติดตามดูที่ช่อง Kitchen Tong เลยเนอะ
เออ งั้นแบบ สเลดไม่เดินเลย
ไหนๆมาข้างนอกนะครับเราก็ จงเตรียมพร้อมครับ
อ่ะ หวานชื่นใจน้ำใจเธอ
โอ้หมดแก้วเลย
โอ้
หิวน้ำเหรอ
มาครับ
ลื่นแน่คราวนี้
ขายอะไรเหรอ
ครับไอ้ขนมจีบซาลาเปาไหมครับ
น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับ
<laughs>
แล้วก็
ยังค่ะรอกิน
ปรุงด้วยครับ
รอกินของคุณตองนะ
ดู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 ขนาดกรอบก็ยังมีเรียลลิตี้
จะทำอะไร
ตำส้มสิครับ นี่เรามาตำส้มนอกสถานที่ครับ เดี๋ยวจะกินกับ อะไรไก่ย่าง
จะย่างของ Kitchen Tong ใช่ไหม
ไก่ย่างของไอช่อง Kitchen Tong ครับกำลังกำลังบรรเลงอยู่ด้านนู้นครับ
ยกครัวมาข้างนอก
นี่เราย้ายครัว ครัวกากากมาไว้ข้างนอก
นี่ทำตำส้มให้กินเอง
อืม ปกติตามกินกันในบ้านนะ ง่ายๆวันนี้ลองมาตามให้เพื่อนกินดู
ใครตำให้ใครกินเนี่ย
เออเดี๋ยวให้ให้ Kitchen Tong ตำ เดี๋ยวเราไปลูบมือ ช่อง yokbavit เน้นทำกับข้าวแบบ ลำบากลำบากหน่อย เราจะทำไอ้ตำ ปลาร้าเนาะ นี่คุยคนเดียวอ่ะ เหมือนเราเหมือนเราอยู่วัดเลยเหมือนอยู่วัดแล้วมีโฆษกประกาศทางนั้นด้วย
เออ ใครได้ประกาศไอ้หุ่นฟางไง มันอ่ะ
อืม
มีคนมาแอวเยอะแล้วน่ะ
เฮ้ย ทานอะไรวะ
คิดเส้นทองคิดเส้นตองนินทาเด้อ
เจ๊ต๋องบอกว่ามะละกอพันธุ์แขกดอย
นั่งเฉยๆ
ฟังเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวตำให้กินกะ ตองนะ
นั่งเฉยๆแล้วล้อตามให้กูด้วย สับมะละกอนี่ก็ ปวดแขนเหมือนกันนะเนี่ย
อย่างนี้เขาใช้เครื่องขูดกันแล้วมั้ง
เครื่องขูดไม่อร่อยมันเป็นแท่งๆอ่ะมันเป็น
ไม่อร่อยนะอันนี้มันใหญ่ไปหน่อยนึงเนอะ เดี๋ยวอ้อทำให้มา
มันเป็นแท่งสี่เหลี่ยม เอาเผ็ดไหม
ก็ปานกลาง
ต้องเผ็ดอ่ะส้มตำต้องเผ็ดวันนั้นเราทำที่บ้านไม่เผ็ดแล้ว ไม่แซ่บเลย
ต้องชิมส้มตำอ่ะ มันจะส้มเค็ม
นี่กำลังเตรียมเตรียมครัว ให้พ่อครัว
ทีแรกว่าจะตำเองแต่ตองบอกว่าตองตำอร่อยให้ตองตำให้กินดีกว่า
เขาเขาโม้เยอะช่องนี้ นี่ก่อไฟย่างอะไรเนี่ย นี่ก่อไฟ
ปิ้งไก่เข้าป่าปิ้งไก่
เดี๋ยวต้องเผากระท่อมแล้วนะ
ปิ้งไก่อังกอร์หรือเปล่าเนี่ยหนู
ใช่แล้วครับผมปิ้งไก่อังกอร์ครับ
แผนก prop
พอบๆนะกันมันอ้อนะอีเดือตาย
แผนก prop
เก็บครัวตัวก้นเขาอีทน่ะอีกเนาะ
นี่ก็เป็นวัตถุดิบนะครับ ที่เราเตรียมไว้ละมะละกอ ถั่วฝักยาวมะนาวมะเขือเทศพริกแห้งพริก สดกระเทียมกุ้งแห้ง แล้วตรงนู้นก็มีจะมีน้ำปลาร้าแล้วก็ชูรส น้ำปลาแค่นี้ใส่แค่นี้พอ อ่าเราไม่ใส่ปูเค็มนะ เราใส่แค่นี้เดี๋ยวผมไม่ตำเองนะผมจะให้ Kitchen Tong ตำเพราะว่าเขาโม้โม้เยอะ ขี้โม้ช่องนั้นนะ บอกเขาจะตำให้กินว่าอร่อยมากก็เลย
<laughs>
ให้โชว์ให้เขาให้เขาโชว์ฝีมือเต็มที่เลยเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันว่ามันจะแซ่บจริงหรือเปล่า นี่ โม้ไปเยอะ อ่ะสักหน่อยใส่ได้ก่อนอ่ะก็
อะไรอะครับผม
ตามต้มไงคุณ มึงดูเป็นไงข้าวผัดเหรอ
วันนี้ส้มตำมะละกอนะครับ
ตำมะละกอ
จัดให้หนักๆไปเลยครับ
อ่าใส่อะไรบ้าง
พริกแห้งก่อนเลยนะครับ
ใส่หมดเลย
กระเทียม
ใส่หมดเลย โอ้ เลย
ก็เอาคนตามว่ากอะเอ้ยอะ
เอือ
ลุยแล้วครับ
โอ้ดังดีเจ๊
ดังสามบ้านแปดบ้าน เดี๋ยวกล้ามขึ้น เฮ้ย
เบาเบา
ตำแรงบดายบดแตก ตำผิด
ระวังโต๊ะลมเด้อ
นี่เราใช้น้ำปลาชั้นดีนะ ยี่ห้ออะไรคงจะรู้สปอนเซอร์ละ
เข้าไหนนะครับ ไฟลุกอ่ะ ดูให้หน่อยเดี๋ยวมันไหม้
ไฟอ่อนถือว่าไฟอ่อน ด้านหลังย่างไก่อยู่
มาต้องมาต้องไปยุ่งกับเพื่อน
โอเคครับผม
เอาเหรอ
มาเลยครับ
อะไรต่อครับ
ถั่วครับผม
หัก
หักเลยนะครับผมใช่ครับผม
ขยี้ อืมโอ้โถ อืม
เอาสไตล์บ้านๆนะครับ
เถื่อนครับเถื่อน
เพราะว่าวันนี้เรามาตำกันในป่านะครับผม
เราอยู่ไหนเนี่ย
ป่าห้วยตึงเฒ่าครับผม ไม่ใช่ครับอันนี้คืออ่างเก็บน้ำนะครับแต่เรามานั่งกันแถวป่าครับผม
เราบ่ได้ไปนั่งร้านเนาะ
ใช่ครับผม
ร้านไม่ได้ feel อ่ะ วันนี้เราได้เกียรติจาก Kitchen Tong มาเป็นพ่อครัวให้ ไอ้ถั่วเนี่ยปกติต้องตำให้แหลกนะ
ไม่ต้องแหลกครับเอาแบบพอแตกก็พอครับผมจะได้
ปกติ แตกๆนะต้องแตกนะอืม
มีความกรุบกรอบครับ
นั่นนะอะไรต่อ
ต่อไปนะครับ
ใส่ร้าเลย
โอ้พี่พี่
ฮะ
พี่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 ไม้ครับผมครับผม
พี่ไม้
สปอนเซอร์ใช่ไหม
พี่ไม้
ใช่ครับผมขอสปอนเซอร์พี่ไม้ครับผม
ใส่แฮมนี่
ผมต้องอีกครับผมสองครับผม
อีชา
เดี๋ยวค่อย เติมอีกครับผม ความอร่อยมีตรงนี้แหละครับ เราก็ตามด้วย
หั่นที่เขียงเลยนะ
โอ้เลมอน มะนาวนะครับผม
ยกปาดให้บอก อืม น้ำลายสอกับมะนาวแล้วเว้ย
อืม
ก็มะนาวแป้นนะ
อ๋อแล้วมะนาวไม่อันนี้มะนาวอะไรเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
มะนาวทีแรกมันกับแป้นนะ
อันนี้มะนาวฮิปโปนะครับผมต้องมะนาว
เหรอ
มันกลายพันธุ์ละ
แป้นครับ
นี่ดูดูคนละทรงเลยบอกไปบอกให้พ่อโค่นต้นทิ้งได้เลย
กลายพันธุ์ละ
ปลูกไว้ก็กินที่
ใช่ครับ ต้องมะนาวแป้นนะถึงจะอร่อยสำหรับเมนูส้มตำนะครับผม
อืมเขา
มันจะมีความหอมครับผม
อื อคุณต๋อง
โอ้ย
น้ำลายสอเลย
แค่ได้กินก็
อืม
น้ำลายไหลเลยนะครับผมสำหรับเมนู
กินคู่กินคู่ไก่ย่างเนาะ
ส้มตำ มะละกอของเรา
จวด
ส้มตำ Kitchen Tong
อืม เดี๋ยวขอใส่สัก
เราไม่ใส่น้ำตาลนะ
ครับผม
ส้มตำสูตร
ครึ่งลูกครับผม
สูตรที่เมาเราไม่ใส่น้ำตาล อืม ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ลงไปสักชิ้นหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ครับเดี๋ยวใส่หนึ่งชิ้นเดี๋ยวใส่หนึ่ง
เดี๋ยวก็ใส่
ใส่ก็ได้แค่แค่สองเดียว
เทศ เทศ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 
ใส่เลย
ใส่หมดแล้วเทศ จวด น้ำเดินเลยว่ะ
น้ำอะไรเดิน น้ำลาย
นึกว่าเยี่ยว เยี่ยวลาดละ
น้ำยาใหญ่
น้ำมะตูมเดินเลย
มะตูมหรือลำไย
ชูรสใส่ยังครับ
ยังครับผมขอ
อย่าใส่เยอะนะ
ชูรส อันนี้ตาเลยครับ
ยกให้เขาใส่เอง
มาเลยครับผมใส่เลยครับผม
เยอะไปเปล่า
ไม่เยอะครับผม
นี่ผมร่วงหมดเลยก็ใส่หมดเนี่ยเยอะไปตอง
อ๋อ ไปอีกนิดนึงครับ
ใส่แฮม
โอ้เอา
โอเคครับเพราะว่ามะละกอเราค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้
เป็นการกินชูรสที่เยอะที่สุดตั้งแต่ทำกับข้าวมาเลยนะบอกไว้ก่อน
อ้าวเหรอ
ขอขออีกนิดนึงครับเพราะว่ารู้สึกว่า
นี่ผม ผม
มะละกอมันเยอะ
ผมกูไม่เหลือแน่
ใช่ครับผม โอ้ ขอน้ำปลาด้วย
น้ำปลาอะไรน้ำปลาอะไรชั้นดี
น้ำปลาชั้นดีครับโอ้
<laughs>
ขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูนี้
ต้องต้องชั้นดีนะ
ใช่ครับผม
เรามาอยู่ตรงนี้ล่มแล้วเนาะหมารับแล้วหญิง
กุ้งแห้งกุ้งแห้งใส่ตอนไหน
หมารับรอกินไก่ย่างอ่ะ
กุ้งแห้งใส่ตอนไหน
ใส่มาเลยครับผม
กุ้งแห้งครับ
ใส่มาเลยครับ
ไป
เราจะเตรียมน้ำไว้ก่อนครับ หอมมากเลย
หืม
เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาเส้นคลุกลงไปครับ มะละกอนะครับหมดเลยครับผม
เอาเลย เมนูร่วมด้วยช่วยกันครับสองครอบครัว
เดี๋ยว รสชาติ ขาดเหลืออะไรเราเติมได้ครับสำหรับเมนูนี้ ส้มตำ
ทำลายไหลเว้ย
มะละกอ ในป่าเหมือนกันนะครับ
อยากกินละ
เฮ้ยหน้าตาดีว่ะ
ป่าห้วยตึงเฒ่าครับผม
หน้าตาดีว่ะเฮ้ยหอมหอมกุ้งหอมกุ้ง แมงวันมาแล้วแมงวันแมงวันมาแล้ว
โคกมันสะใจดีเนาะ
อือหือสีสันขอบคุณนะ
เดี๋ยวขอเชิญคุณหยกบาวิทนะครับ ชิมเป็นเกียรติให้ผมหน่อยนะครับว่า รสชาติใช้ได้ยังครับ
โอ้โหครกใหญ่เลย
อันนี้ ส้มตำมะละกอถาดนะครับผมที่ทำนะครับผม
ตำถาดตำถาด เดี๋ยวเรากินคู่กับ
ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดาสำหรับเมนู
เรามีเรามีไส้กรอกมาย่างด้วยไส้กรอก AFM
จากพี่อะไรนะครับ
จากพี่ เจ AFM
โอ้โหสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับผม เอาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ เอา เป็นไง
ได้เลย
จริงหรือเปล่าเราผมขอชิม
เฮ้ยได้ได้เอาละจบ
อืม อร่อยมาก
อร่อยว่ะ
รสชาติที่เราต้องการครับผม ไม่น่าเชื่อ
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
อืม
ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ครับผมเด็ดมากครับผม
มา คว่ำมาเลย
คว่ำเลยเหรอครับ ตักดีกว่าครับผม
เออ
มันจะดีเหรอ
หอมมาก
โอ้โหแซ่บ ขนาดตำคอแตกนะครับ
เรียกว่าตำน้ำแตก
น้ำ ดายใหญ่
น้ำ เนี่ยคือน้ำลายไปหลายเอือกแล้วเนี่ย
โอ้
อืม
เสร็จเรียบร้อย
ถ้าได้กินใกล้ๆนี่เขาบอกว่ายั่วน้ำลายมากๆเลยครับสำหรับเมนูส้มตำมะละกอของเรา
เนี่ย
ไปไปกินกัน
แม่ อือหือ
เอากิน
แซ่บมาก อืม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เอา
อันนี้นะ เอา
กินอะไรอ่ะ
ปลาทอด
นี่มันไอตัวเนี้ยผมมาละสองครั้งก็เจอมันทุกครั้งเลย
ตอนนี้มันหน้าตามันดีนะ
น่าจะคุม
ก็อาจจะใกล้มันไม่กิน
น่าจะคุมโซนนี้เนาะ
ครับสำหรับเมนูปิ้งไก่นะครับหรือว่าไก่ย่างของเราก็เสร็จแล้วนะครับ
ขโมยไก่ย่าง Kitchen Tong ย่าง
แอบน่ารับประทานครับ หอม ยั่วน้ำลายมากๆเลยครับสำหรับ ฝากท่านผู้ชมพี่น้องๆนะครับไปติดตามที่ทำ
นี่ไส้กรอก AFM ข้างในเป็นข้าวเหนียว
ให้หญิงกินทั้งสามอันนะ
เออ จุกอะ แต่
ย่างหมดเลยห้าอันอ่ะ
โอ้
ดูชิลมากเลยเนาะ โอ้ไอเทีย โอ้บรรยากาศดีนะเนี่ย
นะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับส้มตำ by เจ๊ต๋อง แซ่บแซ่บไหมลองยัง
แซ่บเวอร์ครับผม
ลองกินหรือยังอ่าลองกินดู
ต้องชิมครับ ไม่ชิมไม่ได้ครับผม คำโตๆไปเลยครับผม
ลองคำใหญ่ๆครับกินลอง
อันนี้ชิมนะครับผม
อืม
อืม รสชาตินี้เลยครับ อร่อยมาก
ไม่หวานเนาะ
เผ็ดเปรี้ยวเค็มครับ
ใส่ปลาร้าเยอะ
ไม่ใส่น้ำตาลครับ อืม จัดว่าเด็ดครับ
ๆโคตรเด็ด
<coughs> อร่อยมากครับ
กินกับไก่ย่างเนาะ
อืม
อืม
ไก่ย่างที่เจ๊ต๋องขอขอไม้นะ
จัดให้ครับผม
ขอไม้นะ
ปิ้งไก่อังกอร์ครับ
อ่า อ
อื
ื
ม
ม
เป็นไงครับ
ร้อน
ผมมั่งผมมั่ง น่าโดนมากเลย
ห้าดาวกับห้าดาววะ
อืม
กูเลือกกินห้าดาวดีกว่า หยอกหยอก
โหเสียหมด อร่อยอร่อย
ดูมันกินอร่อยมากเลยสองคนอะ
อืมไก่ย่างอังกอร์ครับ ไปหิวมาจากไหนเนี่ย อืม ขายเลยไหม เปิดขาย
เลิก
เลิกอะไร
อือหือ
อืม อร่อย
อร่อยจริง
ใช่ อันนี้ไปติดตามได้ที่ช่องไหนครับ
ช่องที่สองครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ฝากเพื่อนๆกด
อืม
subscribe ให้ด้วย
ขอบคุณมากครับ ที่ได้มาเป็นเกียรติในช่อง yokbavit ครับวันนี้
นี่ก็ขอบคุณต่องให้กันนะที่มาทำส้มตำอร่อยๆกิน แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนดูแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางช่อง yokbavit แล้วก็ช่อง Kitchen Tong
ครับผม
เป็นช่องเกี่ยวกับทำอาหารเลยไปดูครับมีคลิปเยอะแยะมากมาย ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาขอตัวกินก่อนแล้วก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยเลย แล้วก็มีควายนะครับ ตัวอ้วนมาก
เขาตุ้ยอ่ะลุง
<laughs> น้องชมพู่ไอ้ไข่เอาหกข้าสารมาหมดเลย
อ๋ออันนี้ถ่ายมาค่ะ
ไข่มาหมดเลย
น้องชมพู่ว่าน้องชมพู่ยก
น้อง
น่า
มือมองฮะลุงว่าน้องชมพู่มันมองฮะ
ชมพู่
มันได้ยินมันได้ยิน
<laughs>
น่าเลี้ยงอยู่ต่ำในนี่ค่ะค่ะว่าไหน
อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นควายโครงการนะครับ
น่าไปนอนไหนมันนอนไหนคะ
ควายโครงการนี่ครับ หมูมันอยู่ปุ่น
อ๋อที่ที่ในให้มันออก
คอกมันอยู่ปุ่นนะ
เนี่ยคนเลี้ยง
เข้าทางซ้ายมือนั่นมันออกค่ะ
กลางมุ้งกลางมุ้ง
ชมพู่ ชมพู่จักจื้อก่อน
ควายหลวง
อ๋อไอ้ไข่มาหมดแล้วอ่ะ
ขอมือขอมือ
ตุ้ยขนาด
ชมพู
แต่มาไปนอนขี้เป๊ะมาเหมือนได้นอกมันดำอ่ะ
นั่นนะครับ
ตรงไหน
บอกแล้วว่าได้อยู่